สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Sword of Fire and Ice เกมมือถือ MMORPG Norse Fantasy เปิดใหม่บน Store ไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทย เล่นได้ทั้งสองระบบครับ ทั้ง iOS และ Android เกมนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว MMORPG Norse Fantasy ห้ามพลาดเกมนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมพร้อมกันเลย ให้เรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับกดเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับ กดเข้าเกมครับ ณ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด สาม อาชีพนะครับ อาชีพแรกนักรบคลั่ง จะเป็นนักดาบเนาะเกมนี้ล็อกเพศนะครับผมอาชีพนักรบคลั่งจะเล่นได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผมก็จะมีค่า เอ ที เค ค่า เดฟ ความยาก เอาชีวิตรอดคล่องแคล่วนะครับผมเนาะอาชีพนักรบคลั่งก็จะเน้นไปที่ค่า เอ ที เค แล้วก็ เดฟ นะครับผมถัดมาครับนักเวทครับอาชีพนักเวทก็จะล็อกเพศเหมือนกันเนาะเลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผมสำหรับอาชีพนักเวทก็จะเน้นไปที่ค่า เอ ที เค แล้วก็ เดฟ แล้วก็เอาชีวิตรอดเนาะครับผมกราฟิกสวยงามมากนะถัดมาครับผมอาชีพนักธนูครับผมจะล็อกเพศนะเลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะครับผมสำหรับตัวละครนักธนูก็จะเน้นที่ค่า เอ ที เค คล่องแคล่วแล้วก็ความยากนะครับผมลองเลือกเล่นดูครับผมทั้งสามอาชีพแล้วนักรบคลั่งนักเวทนักธนูนะครับผมนะใครชื่นชอบอาชีพไหนก็เล่นได้เลยนะครับผมโอเคครับผมจะเล่นเป็นอาชีพนักเวทแล้วกันนะกดตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็กดสร้างตัวละครครับโอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ อ่าสำหรับฟังก์ชันต่างๆนะครับผม ด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็นปุ่มบังคับเนาะ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มโจมตีแล้วก็ปุ่ม skill แล้วก็ปุ่ม skill ของเทวทูตของเรานะครับผม อ่าสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ให้เรามากดที่ ซ้ายมือตรงนี้ครับผมก็จะมี quest ต่างๆเนาะก็จะมี quest หลัก quest เทพ quest เปลี่ยนอาชีพ quest ของรางวัล quest เอ เอฟ เค นะครับผมนะ ให้เรากดทำ quest หลักได้เลยนะครับผมนะมันก็จะพาเราไปทำ quest เนาะ อย่างเช่นของผม อ่าต้องไปทำระดับ หนึ่ง ขั้น สอง นะครับ ให้เรากดทำตามที่ระบบมาแนะนำได้เลยนะครับผมนะ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นเนาะอ่าแล้วก็จะมี dungeon ประจำวันนะครับผมให้เรามาที่รายวันตรงนี้ครับ อ่านี่ก็จะเป็น quest ประจำวันหรือว่า dungeon ประจำวันนั่นเองเนาะ อ่าก็จะมี quest การตีบอสโลกบอสบุคคล อ่าการหา dungeon เอ็กซ์ พี เนาะให้เราทำ quest ในรายวันตรงนี้นะครับผมให้ครบทั้งหมดทุก quest นะไม่ว่าจะเป็น quest โถงกิจกรรมเรียกคืนอะไรพวกนี้เนาะ กดทำให้ครบทั้งหมดทุก quest เลยนะครับผมนะ เราจะได้รับพวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกทรัพยากรต่างๆเอามาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับผมมาเก็บค่า Active ตรงนี้เนาะ ให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนนะผมทุกวันนะเราก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมนะนี่เน้นทำให้ครบทั้งหมดทุก quest นะครับผมไม่ว่าจะเป็น arena เนาะ การลงบงลงบอส dungeon เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้เนาะ ฝึกฝนเทวทูตอะไรพวกนี้นะ อ่าอันนี้เราจะจำเป็นต้องทำภายในหนึ่งวันนะครับผม อ่าแล้วก็จะมี quest ตีบอสเนาะเนี่ยบอสโลก บอสบุคคลนะครับผม สำหรับบอสโลกนะครับผมมันก็จะมีระดับอยู่เนาะเนี่ย จะมีมือใหม่นะแล้วก็ระดับเลเวลศูนย์จนถึงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะ สำหรับบอสโลกนะผมเราต้องเข้าไปแย่ง ตีบอสกับคนอื่นนะทุกคนนะ ผมพาเข้าไปตีครับกด ท้าสู้ได้เลยครับ อ่าอีกสิ่งหนึ่งเราต้องระวังนะผมนะผู้เล่นนะผม อ่าจะโจมตีเราได้ด้วยเนาะอย่างเช่นจะแย่งชิงนะครับ แย่งชิงบอสกันเนาะเนี่ยเห็นไหมครับพอเราชนะก็ จะได้รับอุปกรณ์เนาะ อ่ายิ่งนะครับผมบอสนะครับเลเวลสูงมันยิ่งจะ drop นะครับพวก อุปกรณ์เลเวลสูงๆเนาะ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ ยิ่งบอสนะครับผม เลเวลสูงขั้นสูงนะครับมันยิ่งจะ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆที่มีดาวเยอะมากนะครับผมนะ ถัดมาจะเป็นบอสบุคคลครับผม สำหรับบอสบุคคลนะครับผมก็ จะเป็นบอส เราตีคนเดียวนะครับผมเนาะโซโล่เนาะไม่ต้องแย่งตีกับใครนะครับกดท้าสู้ได้เลย เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม MMORPG ที่กราฟิกสวยงามมากนะครับผมนะ อันนี้ผมปรับแค่ประมาณทั่วไปนะนะครับ นี่ ตีบอส บุคคลนะผมหรือว่าโซโล่เนาะ ไม่ต้องแย่งกับใครนะครับผมมันก็ drop อุปกรณ์เหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมครับ จะเป็นอุปกรณ์ tier ห้าเนาะ ให้เราตีไปเรื่อยๆครับผม เรียบร้อยครับได้รับแล้วไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรต่างๆ พวกเพชรพวกอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับแต่มันจะได้ไม่เยอะเท่ากับที่เราไปตีบอสโลกนะทุกคนนะ สำหรับการตีบอสบุคคลเนาะแนะนำให้ตีบอสโลกจะดีกว่านะครับผม อ่าแล้วก็จะมี ระบบ Dungeon อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเนี่ยถ้าใครอยากอัพเลเวลไวๆก็มาตี Dungeon อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ บอกเลยผมได้รับ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับผมนะ จะมีโบนัส อี เอ็กซ์ พี ด้วยเนาะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีเลเวลของมันอยู่เนาะ ขั้นสามเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้เนาะ ยิ่งเลเวลสูงเรายิ่งได้รับ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับผมเนาะแล้วก็ ซากศักดิ์สิทธิ์เอลนะครับผมอันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆการไต่หอคอยเนาะถ้าเป็นเกมอื่นนะ ให้เราไต่หอคอยผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมี Arena พี วี พี นะครับ Arena พี วี พี ก็จะมี Arena บุคคล Arena ข้ามเซิร์ฟ อ่าวิหารวีรบุรุษเนาะข้ามเซิร์ฟก็จะเป็นการไต่ rank นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเล่น Arena บุคคลครับผม มันก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะทุกคนนะก็จะมีการจัดอันดับเนาะ อ่าการจัดอันดับ ranking อะไรพวกนี้เนาะ รางวัลอันดับนะครับ รางวัลอันดับแล้วก็ร้านค้า Arena เนาะเอาไว้แลกของนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาท้าทายตรงนี้ วัดกันที่ค่าพลังนะครับผมนะใครค่าพลังน้อยกว่าก็อาจจะแตกได้นะ ระบบ Arena พี วี พี นะผมเราไม่ต้องกดอะไรเนาะมันจะโจมตีเราอัตโนมัติพอเราชนะก็ จะได้รับเหรียญเกียรติยศกล่องของรางวัลแล้วก็ อี พี นะครับผมนะ บอกเลยครับผมการไต่อันดับ ranking โคตรมันครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ เรามาเล่นดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก ระบบการเปลี่ยนคลาสอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็ จะเป็นการฝึกฝนเทวทูตนะทุกคนนะให้เราเล่นผ่าน ตะลุยด่านบทต่างๆไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะมีค่าพลังแนะนำมาเราอยู่เนาะตรงนี้ อ่าแล้วก็จะมีรางวัล เอ เอฟ เค นะครับผม มันจะบอทให้เราเนาะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีให้เรากดรับ เอ เอฟ เค ด่วนเนาะ มันจะบอทให้เราฟรีสองชั่วโมงนะครับผมกดรับได้เลยเนาะจะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเยอะมากครับผม อ่าแล้วก็จะมีพวก อ่าระบบตัวละครเนาะนี่ระบบตัวละครของเราเนาะ ค่า stat อะไรต่างๆของตัวละครของเราเนาะการใส่อาวงอาวุธเนาะ แล้วก็จะเป็น เซตเทพเนาะ นะครับให้เรา อ่าเล่นต่อสู้กับบอสโลกไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะปลดล็อกพวก เซตเทพอะไรพวกนี้เนาะ แฟชั่นนะครับ แฟชั่นต่างๆเนาะ ชุดแฟชั่นฉายานะครับ การแต่งกายเนาะโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์ bubble พื้นหลังนะครับ แล้วก็จะมี ระบบ skill นะครับ ระบบ skill ก็ อันนี้จะเป็นแค่คลาสแรกเนาะเกมนี้มันจะมีการเปลี่ยนคลาสอยู่นะเห็นไหมครับการเปลี่ยนคลาสไปเรื่อยนะระดับสอง ระดับสี่แล้วก็ระดับหกนะครับผม skill แต่ละคลาสนะ เราสามารถติดตั้ง skill ได้ครับผมแล้วก็จะมี skill เทพเนาะ skill เทพต่างๆนะ สามารถอัปเกรดได้นะสำหรับ skill นะครับ แล้วก็จะมีระบบเทวทูตนะครับผมนี่ เทวทูตเราสามารถจัดทัพได้ทั้งหมดสี่ตัวละครนะครับผม ช่วงแรกๆก็จะจัดทัพได้แค่สามตัวละครเนาะ เทวทูตก็จะมีธาตุของมันด้วยนะทุกคนนะเห็นไหมครับ มีโบนัสธาตุด้วยเนาะแล้วก็จะมีการแนะนำการจัดทีมเทวทูตนะครับ เทวทูตเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผม นี่เลยครับผมกาชาปองครับนี่ครับอัญเชิญเทวทูตครับนี่ เห็นไหมครับ เกมนี้มันมีการันตีเนาะถ้าเราสุ่มครบประมาณหกสิบครั้งจะได้รับ ตัวละครเทวทูตระดับ เอส อาร์ นะครับผม มันจะมีโอกาสได้อยู่เนาะ เทวทูต เดี๋ยวเรามาดูอัตราในการออกตัวอย่างโอกาสเห็นไหมครับ แนะนำให้สุ่มหาตัวละครเทวทูตระดับ R เอส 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 อาร์ นะครับผมพวกนี้เนาะการ์ดสีแดงนะครับผมเก่งทุกตัวนะเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับผมสิบครั้งครับ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้ครับผมกดข้ามได้เลย เอส อาร์ ครับผมอีกสิบครั้ง ปึ๊บ อ๋อไม่พอนะทุกคนนะ หนึ่งครั้งแล้วกันไป เอ๊ะ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ การสุ่มหาเทวทูตเนาะ แล้วก็จะมีพวกระบบ อ่า จะเป็นบุพเพเนาะอันนี้การแต่งงานนะ แล้วก็ จะเป็น พวก ระบบ พันธมิตรเนาะของเทวาอะไรพวกนี้เนาะ เห็นไหมครับเทวาก็ จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ของเราเนาะ สัตว์คงสัตว์ขี่การ์ดมารอะไรพวกนี้นะ อ่านะครับแล้วก็จะมีระบบแนะนำการเพิ่มพลังเนาะ เพิ่มแกร่งตรงนี้นะ กดเพิ่มได้เลยนะครับผมตามที่ระบบมาแนะนำนะ แล้วก็จะมีพวกระบบหลายๆอย่างเนาะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะ ระบบสัตว์คงสัตว์ขี่อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ สัตว์ขี่นะครับ สกง skill นะครับผมเรามาเล่นดูเนาะใครที่ชื่นชอบแนว MMORPG Norse Fantasy นะครับผมเกมนี้ห้ามพลาดเลยนะ มีระบบกาชาปองให้เราสุ่มหาด้วยเนาะ นะครับแล้วก็จะมีพวกระบบการเติมเงินต่างๆเนาะเห็นไหมครับเติมเงินครั้งแรกแพ็คหรูอะไรพวกนี้เนาะ อ่านะครับผมสำหรับวิธีเติมโค้ดเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกอีก หนึ่งคลิปให้นะครับผมนะ ลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Sword of Fire and Ice นะครับผมนะเป็นเกมแนว MMORPG Norse Fantasy มี auto นะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ กราฟิกสวยงามมากนะครับผมลองมาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ